สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้ครูพันธ์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้บุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก ในหน่วยการเรียนรู้ค่านิยมของไทย แต่เอ๊ะเด็กๆรู้ความหมายของคำว่าค่านิยมของไทยกันหรือเปล่าคะ ใช่แล้วค่ะ ค่านิยมหมายถึงสิ่งที่มีคุณค่าน่ายกย่องเป็นรูปแบบของความคิดที่ติดอยู่ในจิตใจของคนไทยนั่นเองค่ะ สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยของเราว่าเราเป็นคนไทยนั้นก็คือ ธงชาติไทยค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธงไตรรงค์ เป็นธงชาติของประเทศไทย ที่มีลักษณะเป็นธงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ใช้สีหลักในธงสามสีนั้นก็คือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะเด็กๆ ในประเทศไทยของเรามีภาษาไทยเป็นภาษาทางการ เป็นภาษาหลักที่ใช้ติดต่อสื่อสาร และยังมีภาษาพูดที่ใช้กันทั่วประเทศเลยนะคะเด็กๆ และเรายังมีตัวหนังสือหรืออักษรไทยเป็นรูปแบบมาตรฐานในการเขียนเป็นแบบของเรา ซึ่งพ่อขุนรามคำแหงทรงประดิษฐ์ขึ้นอย่างเป็นทางการในสมัยสุโขทัยนู้นเลย การแต่งกายก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่บ่งบอกคุณลักษณะหรือค่านิยมในแต่ละยุคแต่ละสมัยของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นชุดไทยเดิม ซึ่งชุดไทยเดิมเป็นเครื่องแต่งกายประจำชาติไทย มีประวัติความเป็นมาและเอกลักษณ์อันยาวนาน โดยชุดไทยเดิมสามารถแต่งกายได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเด็กๆ สวยงามมากๆเลยค่ะ
มีสติทุกก้าวเดินไปตามรอยเท้าของพ่อ
ในประเทศไทยศาสนาที่เรานับถือมากนั่นก็คือ ศาสนาพุทธนั่นเองค่ะเด็กๆ โดยทุกๆศาสนาจะสอนให้เราเป็นคนดีนะคะ เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ คนไทยมีมารยาทดีทั้งกิริยาวาจาต่างๆ เช่น การรับของ ส่งของ การทำความเคารพ การไหว้ทักทาย การใช้คำพูด และยังมีเรื่องของความซื่อสัตย์ มีวินัย มีน้ำใจ ความกตัญญู รวมทั้งการประพฤติปฏิบัติในพิธีการต่างๆ ที่มีทั้งความสุภาพอ่อนโยนและเรียบร้อยค่ะ ดังนั้นเราต้องรักแผ่นดินเกิด ภูมิใจในประเทศไทย และความเป็นคนไทยของเรา เพราะประเทศไทยมีเอกลักษณ์ที่เป็นตัวของตัวเอง และยังมีวัฒนธรรมที่สวยงามมากๆ และยังมีวันสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ด้วยนะคะ ที่เราควรอนุรักษ์สิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ เข้าสู่ช่วงกิจกรรมท้ายบทเรียน ครูพันธ์มีกิจกรรมเกมสนุกๆให้เด็กๆได้เล่นด้วยนะคะ นั่นก็คือเกมถ่ายภาพที่แสดงถึงประเทศไทยของเราค่ะ ให้เด็กๆเลือกรูปธงชาติไทยค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพแรกนะคะ ภาพที่สองให้เด็กๆเลือกภาพการแต่งกายที่แสดงถึงประเทศไทยค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองนะคะ ภาพที่สาม ภาพสุดท้ายให้เด็กๆเลือกภาพที่แสดงถึงสถานที่ที่สำคัญของทางศาสนาพุทธค่ะ ถูกต้องค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับหน่วยการเรียนรู้ค่านิยมของไทย กับเอกลักษณ์ของคนไทย และค่านิยมของคนไทยที่มีมานานมากๆ คุณครูอยากให้เด็กๆให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้ และดำรงไว้ซึ่งประเพณีอันดีงาม วันนี้ครูพันธ์ขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ